สวัสดีครับ
อยู่กันที่โรงเรียน
เราคือคนแคมป์แคมป์ที่ไหนก็ได้เราต้องแคมป์
บรรยากาศในงานขาวมากครับปีนี้
อยากจะบอกวันนี้มี guest พิเศษนะคุณอรินโดสนั่นเอง
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอไอ้เหี้ยมึงไม่นัดก่อนวะบอกว่าคนที่มันโสดคนที่มันเหงาตามันจะแดงกว่าปกตินะครับฝากญาตินะคะ
โสดค่ะ
พี่ก็โสดนะ นอนไหนเนี่ย สวยขึ้นวะ อันนี้ไม่ต้องไอ้ น้องไม่มีอะไรมึงก็ถ่ายจังไอ้เหี้ย
มันเป็นยังไงวะพี่ลินโอเคใช่ไหมผู้หญิงบานเลยเหรอ
เฮ้ยผมใคร
กูว่ารายการกูเป็นรายการเดี๋ยวหาคู่แล้วไอ้เหี้ยกูดูอาการแล้วปล่อยพี่ลินไปเนี่ย